ในประวัติศาสตร์จีนยุคสามก๊ก มีชายคนหนึ่ง ซึ่งชื่อของเขาคือคำพ้องความหมายของจอมคนผู้ร้ายกาจ เขาถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ที่กำราบได้แต่ไร้คุณธรรม เป็นโจรปล้นแผ่นดิน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นผู้เดียวที่สามารถรวมภาคเหนือของจีนให้เป็นปึกแผ่น เป็นบุรุษผู้ไม่ธรรมดา และเป็นวีรบุรุษที่เหนือโลก โจโฉคือผู้นำที่ถูกผู้คนกล่าวถึงด้วยความรู้สึกที่ขัดแย้งกันเสมอ เขาคือบุคคลที่หมอดูชื่อดังอย่างสุยซ่าวเคยพยากรณ์ไว้ว่า เจ้าเป็นขุนนางผู้สามารถในยามสงบ และเป็นจอมคนผู้โฉดฉลาดในยามกาลียุค แต่ภายใต้บุคลิกที่ลึกลับและเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว โจโฉเป็นผู้นำประเภทใดกันแน่ นี่คือการวิเคราะห์ถึงจุดดีและจุดเสียของโจโฉ จอมคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งแห่งยุคสมัย โจโฉถือกำเนิดในปีค.ศ. 155 ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออก ซึ่งเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการทุจริตในราชสำนัก แม้ว่าตระกูลของเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับขันทีผู้มีอำนาจอย่างโจเต็ง ซึ่งเป็นปู่บุญธรรม แต่โจโฉในวัยหนุ่มกลับเลือกเส้นทางที่ท้าทายอำนาจเก่า เมื่ออายุ 20 ปี เขาได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้ากองทหารรักษานครที่ลกเอียง เขานำกระบองหลากสีไปปักไว้หน้าสำนักงาน พร้อมออกคำสั่งลงโทษผู้ละเมิดกฎหมายอย่างเด็ดขาด โดยไม่สนว่าบุคคลนั้นจะมีฐานะหรือยศศักดิ์ใด ความเด็ดขาดของเขาปรากฏขึ้นทันที เมื่อลุงของเกียนสิทธิ์ ขันทีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในเวลานั้น ถูกจับกุมและถูกโบยเฆี่ยนตี การกระทำนี้ทำให้โจโฉถูกย้ายออกจากเมืองหลวง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำในฐานะผู้รักษาความยุติธรรม ในช่วงที่กบฏโพกผ้าเหลืองก่อตัวขึ้นในปีค.ศ. 184 โจโฉเข้าร่วมกองทัพปราบปราม และจากนั้นเขาได้เริ่มสร้างฐานอำนาจของตนเอง ผ่านการทำศึกและการเข้าร่วมพันธมิตรต่อต้านทรนาถตั๋งโต๊ก รากฐานสำคัญที่สุดที่ทำให้โจโฉสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือขุนศึกคนอื่นๆ คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในปีค.ศ. 196 นั่นคือการรับเสด็จพระเจ้าเฮียนเต้มาประทับที่เมืองฮูโต ในทางปฏิบัติ การกระทำนี้ทำให้โจโฉมีอำนาจที่เหนือกว่าก๊กอื่น นักยุทธศาสตร์ของโจโฉ ซุนฮกและเทียหยก ได้เสนอแนวคิดที่สำคัญนี้ พวกเขาเชื่อว่า การได้ถือพระราชโองการของจักรพรรดินั้น เป็นไปตามหลักมหาคุณธรรมของลัทธิขงจื๊อทำให้โจโฉมีความชอบธรรมในการทำศึกสงครามกับขุนศึกคนอื่นๆ แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ก็มองว่า นี่เป็นเพียงการถือองค์จักรพรรดิเพื่อสั่งการเหล่าขุนศึกเท่านั้นทำให้โจโฉสามารถควบคุมอำนาจรัฐได้จริง แม้จะยังคงเรียกตนเองว่าขุนนางฮั่น และไม่ได้สถาปนาตนเป็นจักรพรรดิในขณะนั้น โจโฉได้ใช้ความชอบธรรมนี้ในการกำจัดคู่แข่งคนสำคัญ เช่น อ้วนเสี้ยว ซึ่งมีกองกำลังใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ในยุทธการกวาต่อ ในปีคศ 200 โจโฉใช้ทหารเพียง 70,000 เอาชนะอ้วนเสี้ยวที่มีทหารถึง 700,000 ชัยชนะครั้งนี้เป็นการรวมภาคเหนือให้เป็นเอกภาพ ภายใต้การปกครองของเขาอย่างสมบูรณ์ การเป็นจอมคนแห่งความจริงของโจโฉจึงเริ่มก่อร่างขึ้นภายใต้หลักการที่ว่า เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับเครื่องมือที่เหมาะสม เขาเข้าใจดีว่าการรวมแผ่นดินต้องการทั้งสติปัญญา ความชอบธรรมทางอำนาจ และการใช้คนที่เหนือกว่าผู้อื่น นอกจากการใช้ความชอบธรรมของราชสำนัก เพื่อสร้างฐานอำนาจแล้ว จุดแข็งที่เด่นชัดที่สุดของโจโฉคือความสามารถอันเก่งกาจทั้งบุญและบุญ และเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล โจโฉเป็นผู้นำที่สามารถกำหนดกลยุทธ์และทิศทางที่จะดำเนินการต่อไปได้อย่างชัดเจน รวมถึงมีการประกาศถึงเจตนารมณ์ของตนเองให้ผู้ติดตามได้รับรู้โดยทั่วถึง เขามีการติดตามข่าวสารสถานการณ์ต่างๆ ของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลา เพื่อประเมินว่ายุทธศาสตร์ที่วางไว้ มีความเหมาะสมต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปหรือไม่ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์ชี้ว่า โจโฉยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ติดตาม เพราะเขาเป็นผู้นำที่ปฏิบัติราชการอย่างเคร่งครัด และรักษาระเบียบวินัยทางทหาร ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์วิกฤต ก็เป็นอีกคุณสมบัติที่ทำให้เขาสามารถรักษาชีวิต และรอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านั้นได้ ดังนั้นเมื่อโจโฉกำหนดทิศทางแล้ว เขาก็จะสื่อสารยุทธศาสตร์นั้นให้ผู้ติดตามเข้าใจอย่างสม่ำเสมอทำให้ผู้ติดตามสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม และรู้ว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร กล่าวโดยรวม โจโฉได้แสดงออกถึงเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในสมัยสามก๊ก เป็นผู้ปกครองที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของจักรวรรดิจีน สิ่งหนึ่งที่ไม่มีผู้นำคนใดในยุคสามก๊กเทียบโจโฉได้ คือการรวบรวมคนเก่งทั้งเหล่าขุนพลและกุนซือไว้ได้มากที่สุด โจโฉให้ความสำคัญกับการบริหารรากฐานที่มั่นคงและแข็งแกร่งมาเป็นอันดับแรก และเพื่อความมั่นคงนี้ เขาต้องการบุคลากรที่มีความสามารถมาช่วยเหลืองาน เขารู้ดีว่า กองทัพของตนเองต้องการความสามารถใดบ้าง เพื่อที่จะปฏิบัติได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้สำเร็จ หากเปรียบเทียบกับซุนกวน ซึ่งเป็นผู้นำที่มีเสน่ห์และปฏิบัติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาประดุจครอบครัว หรือเล่าปี่ ที่สามารถซื้อใจเหล่านักรบผู้กล้าหาญให้ภักดีได้ด้วยคุณธรรม โจโฉมีหลักการในการใช้คนที่แตกต่างออกไป โจโฉมุ่งเน้นการคัดเลือกบุคลากร โดยคัดเอาผู้ที่ไร้ซึ่งความมักไหมใฝ่สงทางการเมืองเป็นหลักสำคัญ และเลี้ยงดูคนเหล่านั้นด้วยความรักใคร่และไว้วางใจ ก่อนจะแต่งตั้งให้บุคคลเหล่านั้นขึ้นเป็นนอมินีของตนเอง ซึ่งความสำเร็จในการบริหารบุคคลนี้ ถือว่าเหนือกว่าผู้อื่น ยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญ ที่แสดงถึงความสามารถในการซื้อใจคนคือ เมื่อโจโฉพ่ายศึกที่กวาต่อ ฮิวที่ปรึกษาคนสำคัญของอ้วนเสี้ยว ซึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทของโจโฉ ได้หันมาสวามิภักดิ์ต่อโจโฉ โจโฉดีใจมากถึงขนาดรีบลุกออกจากที่พัก และน้อมตัวลงคำนับเขาฮิว แม้ขณะนั้นตนจะเป็นมหาอุปราช การให้เกียรติและเห็นคุณค่าของบุคคลสำคัญนี้ทำให้โจโฉสามารถใช้ประโยชน์จากเขาฮิว ในการเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้ โจโฉยังมีจิตวิทยาและอุบายในการกระตุ้นลูกน้องได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะกระตุ้นจิตวิญญาณผู้ติดตาม ให้มีความตั้งใจในการปฏิบัติตามคำสั่ง และปฏิบัติงานได้ตรงตามเป้าหมาย โดยการกล่าวชมเชยและให้รางวัล ด้วยบุคลิกภาพที่เฉลียวฉลาด รู้ทันคน กล้าหาญ รอบคอบ และมีความเด็ดขาด
โจโฉสามารถเอาชนะข้าศึกที่มีกำลังมากกว่าได้ ชัยชนะสำคัญเหนืออ้วนเสี้ยวที่กัวต๋อทำให้โจโฉสามารถครอบครองหัวเมืองในภาคกลางและตอนเหนือของจีนไว้ได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นท้องที่ส่วนใหญ่ที่มีประชากรมากที่สุด ที่สำคัญคือ เขายังสามารถฟื้นฟูความเรียบร้อยและเศรษฐกิจเป็นผลสำเร็จในภาคเหนือทำให้วุยก๊กที่เขาสถาปนาขึ้นมีอำนาจทางทหารเข้มแข็งที่สุด และขยายอาณาเขตปกครองได้กว้างขวางที่สุดในบรรดาสามก๊ก อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จเหล่านี้มาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือการเป็นผู้นำที่พร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อรักษาอำนาจและชีวิตของตนเอง แม้ว่าโจโฉจะถูกยกย่องเป็นรัฐบุรุษผู้ฟื้นฟูความสงบในยามกลียุค แต่สำหรับผู้นำแบบโจโฉแล้ว ถ้าเพื่อเป็นการรักษาชีวิตและอำนาจของตนเอง เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง ถึงแม้จะขัดต่อศีลธรรมและจริยธรรมก็ตาม โจโฉเป็นผู้ที่ขาดการเป็นที่ปรึกษาและพัฒนาผู้ติดตาม โดยไม่แสดงให้เห็นถึงการให้โอกาสในการเรียนรู้ หรือสร้างบรรยากาศของการสนับสนุน และที่สำคัญพฤติกรรมและการตัดสินใจของโจโฉในสถานการณ์ต่างๆ มักมีเหตุผลมาจากนิสัยขี้ระแวง ซึ่งเกิดจากประสบการณ์เชิงลบในวัยเด็ก ทำให้เขามีความกังวลพื้นฐานที่นำไปสู่พฤติกรรมก้าวร้าว เขาจะทำร้ายผู้อื่นเมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นอันตราย นี่เองทำให้เขาเป็นผู้นำที่โหดร้าย เป็นที่เกรงขามของคนทั่วไป ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่สะท้อนด้านมืดนี้ ปรากฏในเหตุการณ์เมื่อครั้งที่โจโฉหนีตั๋งโต๊ะ ไปพักที่บ้านของแปะเฉีย ดังที่เรากล่าวไปแล้ว โจโฉเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการรวบรวมคนเก่ง และการฟื้นฟูเสถียรภาพ แต่ความสำเร็จของเขานั้น มาพร้อมกับต้นทุนทางศีลธรรมที่สูงหลิ่ว บุคลิกภาพที่ฉลาดแกมโกง ความหวาดระแวง และความเด็ดขาดที่พร้อมจะใช้กำลังบังคับให้ผู้คนทำตามคำสั่งนั้น ทำให้โจโฉมีพฤติกรรมก้าวร้าวและโหดเหี้ยมในหลายครั้ง นักประวัติศาสตร์ในยุคหลังได้บันทึกถึงเรื่องราวของโจโฉที่ว่า เขาจะทำร้ายผู้อื่นเมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้ตัวเองเป็นอันตราย วลีที่กลายเป็นที่รู้จักกันดีในวรรณกรรม และบางครั้งถูกยกมาพูดถึงในทางประวัติศาสตร์คือ ฉันยอมทรยศคนทั้งโลก ดีกว่าให้คนทั้งโลกทรยศฉัน วลีนี้สะท้อนภาพลักษณ์ของบุรุษผู้ฉวยโอกาส ที่ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายเพื่อช่วงชิงอำนาจจากราชสำนักฮั่น ในสมัยของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกที่กำลังล่มสลาย โจโฉถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากการที่เขาเชิดพระเจ้าเฮียนเต้และบัญชาการราชการแผ่นดินเบ็ดเสร็จอยู่เบื้องหลัง การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการปล้นแผ่นดิน ซึ่งแม้ว่าโจโฉจะทำตามพิธีกรรมอย่างถูกต้อง แต่การกระทำของเขาก็ถูกมองว่าเป็นการยึดครองบัลลังก์ด้วยวิธีการที่เปื้อนเลือดและรุนแรง แม้แต่วรรณกรรมอย่างสามก๊กฉบับนิยาย ก็ยังเลือกที่จะละเลยการกล่าวถึงความโหดเหี้ยมบางประการของโจโฉ เช่นการสังหารหมู่ทหารที่ยอมจำนนหลายหมื่นคน พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้โจโฉถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นตัวร้ายในสายตาของคนทั่วไปในยุคหลัง ความสามารถอันโดดเด่นของโจโฉในการทำสงครามและการบริหารจัดการนั้น ดูเหมือนจะหยุดชะงักลงเมื่อเขาเผชิญหน้ากับพันธมิตรของซุนกวนและเหลาปี่ ในศึกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค คือยุทธการที่เซ็กเพ็กหรือผาแดงในปีค.ศ. 208 ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ถือเป็นบาดแผลสำคัญของความเป็นผู้นำของโจโฉ ในเวลานั้นโจโฉสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ทางด้านเหนือของจีน และครอบครองฐานทัพเรือที่กังเหลงได้แล้ว โจโฉเชื่อมั่นในอำนาจและจำนวนพลรบของตนเองมากเกินไป โดยกองทัพของเขาถูกประเมินว่ามีกำลังประมาณ 50,000 นาย แม้เขาจะอ้างว่ามี 800,000 นายก็ตาม ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ คล้ายคลึงกับความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวที่กัวต๋อ นั่นคือการประมาทคู่ต่อสู้ที่มีกำลังน้อยกว่า ความพ่ายแพ้ที่เซ็กแพ็กนี้เอง ที่ทำให้โจโฉล้มเหลวในการขยายอำนาจลงไปทางใต้ของแม่น้ำแยงซี แม้ว่าโจโฉจะเป็นกวีและผู้เชี่ยวชาญตำราพิชัยสงครามอย่างซุนจีปิงฝ่า แต่ในยุทธการนี้ เขากลับพ่ายแพ้ให้กับจิวยี่และกุนซือผู้ชาญฉลาดอย่างขงเบ้ง ผลลัพธ์จากการศึกครั้งนี้คือการที่เล่าปี่สามารถยึดมณฑลเกงจิวได้ แม้ว่าโจโฉจะมีสติปัญญาเชิงยุทธศาสตร์สูงส่ง และความสามารถในการรวมแผ่นดินภาคเหนือเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นปึกแผ่น แต่ความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่เซ็กเพ็กเป็นดั่งเพดานที่จำกัดความทะเยอทะยานสูงสุดของโจโฉ ความปราชัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้โจโฉต้องถอนทัพกลับไปยังทางเหนือ แต่ยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพภายในของการปกครองส่วนตัวของโจโฉ และทำให้คำกล่าวอ้างของเขาในการเป็นรัฐบาลฮั่นที่ชอบธรรม ถูกทดสอบ
ตลอดช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต โจโฉต้องเผชิญหน้ากับความกังวลพื้นฐาน และอาการปวดศีรษะเรื้อรัง รวมถึงภาพหลอน ซึ่งเป็นผลจากความต้องการสูงสุดที่จะรวมแผ่นดินที่ไม่สามารถบรรลุได้ ถึงกระนั้น โจโฉก็ไม่เคยสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิเอง แต่เลือกที่จะส่งต่อความทะเยอทะยานนั้นให้กับบุตรชายของตนคือโจผี เมื่อพิจารณาตามบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างสามก๊กจี ที่เขียนโดยเฉินโซ่ โจโฉถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญทางทหารที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เขาเป็นผู้ปกครองที่มีความสามารถสูงส่ง มีความกล้าหาญ สติปัญญาหลักแหลม และความรอบคอบ โจโฉเป็นที่รู้จักในฐานะนักรบที่รักในวรรณกรรม และมักอ่านหนังสืออยู่เสมอแม้ในยามออกทัพ เขามีความสามารถในด้านกวีนิพนธ์ อักษรวิจิตรและศิลปะการต่อสู้ นอกจากนี้ โจโฉยังได้ฝากงานเขียนมากมายในด้านการทหาร ซึ่งรวมถึงการเขียนอรรถาธิบายตำราซุนจื่อปิงฝ่า โจโฉได้สร้างระบบการบริหารราชการพลเรือนขนาดใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมจัดการ ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่น เขาประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูความเรียบร้อยและเศรษฐกิจในท้องที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือ สำหรับความทะเยอทะยานทางการเมือง แม้จะมีผู้สนับสนุนให้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ แต่โจโฉปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น หลังการเสียชีวิต โจผีบุตรชายของเขาจึงได้สถาปนาราชวงศ์วุย และถวายพระนามย้อนหลังแก่โจโฉว่า พระเจ้าวุยอู่ตี้ ซึ่งเป็นพระนามที่สื่อถึงการพิชิต และความเก่งกาจทางทหาร อย่างไรก็ตาม ภาพลักษณ์ที่ยึดติดในความทรงจำของคนทั่วไป โดยเฉพาะในวัฒนธรรมสมัยใหม่นั้น กลับมาจากสามก๊กฉบับนิยายที่เขียนโดยล่อกวนตงในศตวรรษที่ 14 ในช่วงราชวงศ์หมิงและชิง มุมมองทางการเมืองได้เปลี่ยนไป ทำให้มีการหล่อหลอมให้โจโฉกลายเป็นตัวร้ายอย่างชัดเจน ในขณะที่เล่าปี่หรือหลิวเป้ ถูกยกระดับให้เป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาธรรม และความชอบธรรมตามหลักขงจื้อ การสร้างให้โจโฉเป็นตัวร้ายนั้น เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลตามหลักการของนิยาย เพราะโจโฉได้ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายเพื่อช่วงชิงอำนาจ การผลิตวรรณกรรมสามก๊กในสังคมไทยเอง ก็มีส่วนช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์นี้ โดยมีการเปรียบเทียบโจโฉกับผู้นำเผด็จการ หรือผู้มีสติปัญญาเจ้าเล่ห์ ในโลกของนิยาย โจโฉไม่ได้เป็นผู้นำที่ใช้ความรักใคร่ แต่เป็นผู้นำที่ใช้ความหวาดระแวงและกลอุบายเพื่อควบคุม ผู้เขียนนิยายและนักวิจารณ์ในยุคหลังจึงมุ่งเน้นการตีแผ่เบื้องหลังด้านมืดของตัวละครในสามก๊ก ซึ่งทำให้ตัวละครเหล่านี้ดูจะไม่มีคนดีเอาเสียเลย โดยเฉพาะโจโฉ ท้ายที่สุดแล้ว การวิเคราะห์โจโฉก็คือการศึกษาความขัดแย้งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของจีน จุดแข็งของโจโฉ วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ เป็นผู้นำที่สามารถกำหนดกลยุทธ์และทิศทางที่ชัดเจน การบริหารจัดการคน หรือ Talent Management เขามุ่งเน้นการคัดเลือกบุคลากรที่ไร้ความทะเยอทะยานทางการเมือง และสามารถกระตุ้นจิตวิญญาณของผู้ติดตามได้ การฟื้นฟูรัฐ เขาเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมในการปกครองมากที่สุด หรือ most fit to rule เพราะเขารู้ว่าต้องทำอะไรและจะบริหารจัดการระบบพลเรือนขนาดใหญ่ได้อย่างไร จุดเสียของโจโฉ ขาดคุณธรรมหรือจริยธรรม การกระทำของเขาหลายครั้งขัดต่อศีลธรรมและจริยธรรม หากเป็นไปเพื่อรักษาอำนาจและชีวิตของตน ความหวาดระแวง นิสัยขี้ระแวงนี้เป็นสาเหตุของพฤติกรรมโหดร้ายก้าวร้าว ความพ่ายแพ้เชิงกลยุทธ์ ความประมาทในศึกเซ็กเพ็กทำให้เขาพลาดโอกาสในการรวมแผ่นดินทั้งหมด โจโฉจึงเป็นผู้นำที่สะท้อนความจริงอันซับซ้อน ความยิ่งใหญ่ต้องแลกมาด้วยความโหดร้าย และความฉลาดเฉลียวเพียงอย่างเดียวไม่อาจเอาชนะความโชคชะตา หรือพันธมิตรที่แข็งแกร่งไปได้ ไม่ว่าคุณจะมองเขาในฐานะรัฐบุรุษผู้ฟื้นฟูแผ่นดิน หรือจอมคนผู้โฉดชั่ว โจโฉคือแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบของภาวะผู้นำในยามกาลยุค ที่ทิ้งมรดกไว้ให้เราได้ถกเถียงและเรียนรู้ตลอดไป สารคดี โจโฉ จอมคนแห่งความจริงและคำครหา ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม
เพราะใจคนเรายังมีคำถามไม่สิ้นสุด ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ ฝากกดติดตาม และแชร์ Aniccamindlab ไว้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ